เป้าหมายหนูคือหมู่ที่เก้า ไปทางไหนหรอ
หมู่เก้าเราต้องขึ้นเดินเอ่อเราต้องขึ้นไปตามถนนเส้นนี้นะคะ
ตรงไปเลยใช่ไหมครับประมาณกี่กิโลได้
ใช่ ประมาณสามกิโล
สามกิโลครับ
วัดหนองโป่งจะอยู่ด้านซ้าย บ้านผู้ใหญ่บ้านจะอยู่ตรงข้ามวัดหนองโป่งค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ผู้ใหญ่อานนท์นะคะ ปกติจะเรียกอานนท์ค่ะ
ผู้ใหญ่อานนท์เนาะผู้ใหญ่โอเค ผู้ใหญ่หมู่เก้าเนาะ โอเค ขอบพระคุณมากครับพี่
ภารกิจวันใหม่ตามหาพ่อให้น้องเบสที่อำเภอมวกเหล็กครับ เป้าหมายได้มาว่าลูกทุ่งสิงห์งาม มีตัวตนอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลลำพญากลางจังหวัดสระบุรี จะเป็นคนคนเดียวกับที่เราคิดไว้หรือเปล่า ต้องลุ้น แต่เมื่อตอนนี้รู้ทางไปหมู่เก้าแล้ว เราก็รีบดิ่งไปบ้านของผู้ใหญ่อานนท์ทันทีเมื่อไปถึงปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านติดภารกิจข้างนอกเลยได้โทรคุยกันครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับขอเรียนสายผู้ใหญ่อานนท์ครับครับผมพอดีมีเรื่องจะรบกวนสอบถามผู้ใหญ่นิดนึงพอดีผมอยากมาตามหาคนนะครับแล้วข้อมูลที่เราได้มาก็คือพ่อเขาเนี่ยอยู่ในหมู่เก้าของตำบลลำพญากลางเนี่ยครับผู้ใหญ่
แล้วพ่อเขาชื่ออะไรครับ
พ่ออ่าคุณพ่อชื่อลูกทุ่งสิงห์งามครับเพราะในหมู่ผู้ใหญ่มีมีคนนามสกุลนี้บ้างไหมเอ่ย
ลูกทุ่งสิงห์งาม
เขาไม่ได้อยู่ที่หมู่เก้าครับบ้านเลขที่เขาอยู่จริงแต่เขาตัวเขาไปอยู่ที่ทรัพย์สนุนนะครับ
ทรัพย์สนุดครับ
ใช่ตำบลทรัพย์สนุนเขาก็เป็นลูกบ้านผม
อ๋อแล้วครับผม
แต่ เขาเขาไปหลายปีแล้วครับเป็น เขาน่าจะไปอยู่เป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
เป็นสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมเคยอยู่ในหมู่เก้าแล้วย้ายไป
ใช่แต่เขาเขาไม่ย้าย ไปเฉยๆแต่เขาไปทำมาหากินอยู่ที่ทรัพย์สนุน
แล้วแล้วที่เขาอยู่ที่หมู่เก้าเนี่ยครับเขาอยู่กับใครอะครับ
เขาไม่ได้มีบ้านนะครับเมื่อก่อนเขาไม่อยู่เขาก็อยู่กับแม่ยายเขา
อยู่กับแม่ยาย อ๋อ เออ โอเค
อ๋อ งั้นแม่ยายก็คือ
เดี๋ยวนะ แม่ยายเขา
แม่ของแม่ของนี่แหละ
ชื่อชื่ออะไรอะครับ
ชื่อนางแหวนนางแหวนสนิททองหลาง
นางแหวนสนิททองหลางอ๋อ
อ๋อ งั้นก็แส เป็นแฟนใหม่หรือเปล่าแฟนใหม่
เขาน่าจะมาได้เขามีแฟนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
เขาก็มาได้ ลูกนางแหวนนี่แหละแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นแฟนใหม่หรือแฟนเก่าคือก็เห็น
อ๋อ
โอเคงั้น
เขา
อ่าโอเคโอ
งั้นเดี๋ยวไปไปตรง
อ่าเขาเขาอยู่ด้วยกันเขามีลูกตั้งหลายคนแล้วแล้วเขาก็ไปทำมาหากินอยู่ที่ทรัพย์สนุนนะครับ
เค สนับสนุนครับผม
หรือจะมาถามที่นางแหวนก็ได้ครับเขาอาจจะรู้ที่อยู่
อ๋อ นางแหวนนี่คือแม่ยายเหรอครับ
เขาอยู่ตรงไหน
ใช่แม่ยายเขาเขาน่าจะทราบว่าลูกเขยเขาไปอยู่ที่ไหน
โอเค ไป เดี๋ยวไปหายายแหวนกัน ไปถามหาข้อมูลของพ่อลูกทุ่งกันนะ
ตอนนี้รู้คร่าวๆว่าคนที่ชื่อลูกทุ่งย้ายไปอยู่ที่ตำบลซับสนุน แต่ที่ไม่รู้ก็คือจุดไหนของตำบลนั่นเอง เราเลยต้องไปลุ้นคำตอบกันที่ยายแหวน ซึ่งเป็นแม่ยายของคนชื่อลูกทุ่งคนนี้ครับ
คิดว่าน่าจะใช่ใช่ไหม มีน่าจะอยู่นะ มียังคำมีคำว่าน่าจะ มีหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
เอ๊ะ เลี้ยวเข้าซอยนี้อ๋อนี่ไงเป็นถนนคอนกรีต
เดี๋ยวเข้าซอยไปนิดนึงแล้วจะมีต้นขนุน
บ้านมีต้นขนุนนี่หรือเปล่าต้นขนุนเนี่ย
ขวามือเขาบอก
เนี่ยไงขวามือนี่ต้นขนุนใช่
ใช่ไหมต้นขนุนไหม
นี่ไง
ยายแหวนสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มาสอบถามข้อมูลหน่อย
สอบถามอะไรคะ
ยายแหวนจ๋า
จ้า
เอ่อพอดีเขาทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันนะจ๊ะ
อืม
แล้วพอดีมีมีคนเขาอยากตามหาคนคนนึงอ่ะที่เขาชื่อพ่อที่เขาชื่อทุ่งอ่ะยายแหวนรู้จักไหม
ทุ่ง
ลูกทุ่งสิงห์งาม
ลูกทุ่งขิงงามอยู่ทรัพย์สนุนค่ะ ลูกเขย
เป็นลูกเขย
ค่ะแต่ก่อนเขาก็อยู่นี่แหละแต่เขารวมก็อยู่ทรัพย์สนุน
แม่ อ๋อ คนคนที่หนูคนนี้นะ แต่แต่หนูไม่แน่ใจว่า
จ้า ขิงงามนี่แหละ
สิงห์งามนี่แหละ
จ้า
แล้วแล้วพ่อพ่อพ่อลูกทุ่งเขาไปทำอะไรอยู่ที่นู่นนะจ๊ะยายจ๋า
เขาอยู่กับ เขาอยู่กับเฒ่าแก่มอง
เท่าแก่มอง
จ้า
ทำอะไรอ่ะ
เขาไอ้ไถไร่ให้เขา
อ๋อ
ทำไร
ทำไถไร่ให้เฒ่าแก่
ไถไร่
จะไปหาพ่อลูกทุ่ง
ว่าถ้าไปถามเขานะว่าบ้านลูกทุ่งอยู่ตรงไหนเขารู้บ้านเสน่ห์อยู่ตรงไหนเขารู้
บ้านเสน่ห์คือใครจ๊ะแม่
เสน่ห์ลูกสาวยาย
อ๋อ
อ๋อไปถามหาบ้านลูกทุ่งกับบ้านเสน่ห์ เสียมอง
ไปถามแกมองก็จ้าเขารู้หมดแหละ
เสียมอง
อ๋อโอเคโอเค
ลูกเก่าเขามั้ง
เฮ้ย
ฮะ
ใช่เหรอแม่
จ้า
เคยแม่แม่รู้อะไรมั่ง
เฮ้ย
ไม่ลูกเก่าเขาเรียกลูกใหม่เขาก็เขามีกับลูกสาวยายเนี่ย
อ่า
เขามีอยู่สามคน
อ่าฮะ
ชื่อน้องแมวน้องโมน้องไม้
อันนี้อันนี้ลูกใหม่กับกับกับลูกคุณ
จ้า
ลูกสาวแม่
ยายอ๋อ
จ้า
แมวโมไมแต่ไม่รู้ว่าลูกกับเมียเก่า
จ้า
ใช่คนนี้หรือเปล่า
จ้า จ้าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
ตอนนี้ได้ข้อมูลจากยายแหวนมาแล้วนะครับ คนชื่อลูกทุ่งคนนี้แต่งงานกับลูกสาวของเธอ มีลูกด้วยกันสามคน ซึ่งตอนนี้เขาทำงานอยู่กับเฒ่าแก่หม่อง ซึ่งถ้าหากลูกทุ่งคนนี้คือพ่อของน้องเบสจริงๆ ก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าเขาจะยอมรับน้องเบสเป็นลูกสาวหรือไม่ งานนี้ลุ้นเหลือเกินครับ
ฮัลโหล
ตาม
พี่ครับสวัสดีครับ
เขาน่าจะอยู่ไหมเพราะว่ารถเขาเสียบเสียบไว้หมดเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
แคป
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
อ้าวพี่สวัสดีจ้าหนูรบกวนหน่อยจ้าพี่จ๋าหนูมาหาผู้ใหญ่หมองเอ้ยไม่ใช่เฮียมอง
สวัสดีครับพี่ เฮียหม่องครับ
หรอ
อ๋อโอเค
พี่พี่พี่ชื่อเสน่ห์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไหม
<laughs>
พี่ครับผมมีเรื่องรบกวนนิดนึงมาจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับพี่
อ๋อ
พอดีมาตามหาคนพลัดพรากจากกัน แต่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเนี่ยเฮียหม่องเป็นน่าจะเป็นลูกน้องหรือคนที่ทำงานให้เฮียหม่องนะครับ
ในที่สุดเราก็ได้คุยกับเจ้าบ้านหลังเรียกหาอยู่สักพัก อีเต้ยอธิบายการมาเยือนของทีมงานและได้สอบถามถึงคนงานของเฒ่าแก่หม่องที่ชื่อลูกทุ่งสิงห์งาม ไม่ทันสิ้นเสียงคำถามดี เราก็ได้คำตอบแบบนี้ครับ
บ้านเขาอยู่ตรงไหน
อ๋อไหนหลังไหนเอ่ย
บ้านบ้านใคร
บ้านลูกทุ่งร้านลูกทุ่งอะ
เข้าไปในซอยป่าสัก
ซอยป่าสัก
เนี่ยเนี่ยเข้าไป เนี่ยเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
โอเคพี่รู้จักพี่ลูกทุ่งไหม
เป็นบ้านของลูกทุ่งสิงห์งามเลยใช่ไหม
รู้เขาเป็นลูกน้องที่นี่แหละกลับเขามีลูกสาวด้วยเหรอ
ใช่ไหมไม่ได้เจอกันใช่ที่อยู่อยู่ลพบุรีแต่อันเนี้ยเราเออไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันไหมนะ
ไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
อายุเท่าไหร่คะลูกสาวเขา
แต่ข้อมูล
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ เป็นไปได้ไหม
ก็อายุประมาณสี่สิบ ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่มั้ง
ใช่
โอเคเดี๋ยวต้องไปคุยกันก่อนเพราะว่าเขามีครอบครัวใหม่
ใช่ใช่
ข้อมูลเบื้องต้นตรงทุกอย่างเลยนะครับ เป็นคนพื้นเพลำนารายณ์ใช่อย่างที่น้องให้มาเลยนะฮะก็ตรงกับข้อมูลในใบเกิดแล้วก็ข้อมูลที่เราบอกว่า เขาเคยอยู่ในเรือนจำก็ใช่เหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าคดีอะไร ไป ไปลุ้นกันทีนี้น่าจะใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ้าตัวเขาจะรับหรือเปล่า พี่กุ้งสวัสดีครับไม่ต้องตกใจพี่ลงมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน ทำงานอยู่ใช่ไหมขอโทษเดี๋ยวไปคุยกันตรงนู้นพี่
ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ คนที่ยืนตรงหน้าอีเต้ยตอนนี้คือพ่อลูกทุ่งของน้องเบส ตัวจริงเสียงจริงครับ
พี่ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปี เขาดูรายการผมแล้วก็เขาอยากจะเจอพ่ออย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกให้เต้ยอ่ะมาตามหาพ่อให้หน่อยเขารู้แค่ว่าในใบเกิดเขาอ่ะเขียนว่าชื่อลูกทุ่งสิงห์งาม ครับผมเขาชื่อเบสชดาพรสิงห์งาม บ้านบ้านเขาอยู่ลำนารายที่ลพบุรี พี่เคยมีลูกสาวมาก่อนไหม
มีครับ
แม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี แต่การจากลาในวันนั้นก็ยังเป็นภาพจำแผลใจของพ่อลูกทุ่งอยู่ดี แม้จะมามีชีวิตใหม่อยู่ทางนี้แล้ว
จำได้ไหม ยืนยันเลยว่า
ตั้งแต่ ตอนเล็กๆเลยครับ
คิดถึงเขาไหม
ก็คิดถึงครับ
เห็นลูกสาวจำจำได้ตลอดเลยว่าพ่อพี่พี่กุ้งเนี่ย เคยซื้อนมกระป๋องไว้ให้ลูกสาวสามกระป๋องแล้วก็ฝากเงินไว้ให้สามร้อย ใช่ไหมพี่
ครับ
วันนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงตัดสินใจซื้อนมไว้ให้ลูกแล้วก็เอาเงินไว้ให้ลูกแล้วก็จากมา
ผมไป ติดคุกอยู่ที่ลพบุรี
อืม
พอตอนนี้ แม่เขาเลยไปมีคนใหม่
อืม
ก็เลยพี่ชายก็เลย ออกมาก็พี่ชายก็เลยรับไปอยู่มวกเหล็ก
พี่รู้ไหมว่าลูกสาวเนี่ยเขาเรียนโรงเรียนประจำทุกครั้งที่ปิดเทอมเขาจะปั่นจักรยานไปหาพี่ที่บ้านของพ่อพี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ครับ ช่วงนั้นไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปบ้านเลยครับ
ไม่ค่อยได้ไปบ้านเลย
ครับมีไปช่วงพ่อเสียแต่ก็ไม่ได้แวะเข้าไปหาลูก เพราะว่า ผมก็กลัวทางแม่ยายเขาจะ ว่า ก็เลยไม่ได้เข้าไป
พี่รู้ไหมว่าลูกเขาคิดถึงพี่มากเลย
ถ้าเกิดพูดถึงจะตามมันก็ โอ้มันหลายอย่างนะครับ
มันมีเหตุผลมันมีความจำเป็นนะเนาะ
ครับ ครับ
ในใจมันนึกถึงตลอดใช่ไหมพี่เราเคยลืมลูกคนนี้ไหมถามจริงๆ
ครับ สองคนนั้นไม่เคยลืมเลยครับ
ชื่ออะไร
เบสกับพี่พี่สาวครับ
เบสกับพี่สาวเออพี่สาว
อ๋อพี่สาวอ๋อแล้วอยากเจอลูกไหมเนี่ย
ก็อยากครับ
ให้เขามาหาได้ไหม
ได้ครับ
ในที่สุดความพลัดพรากกว่า ยี่สิบ ปีของเบสก็มาถึงปลายทางสักทีนะครับ ความพยายามในการตามหาพ่อลูกทุ่งตอนนี้เป็นจริงแล้ว อีกไม่นานพ่อลูกก็กำลังจะได้พบเจอบรรยากาศจะเป็นยังไง ห้ามพลาด อี พี สาม พรุ่งนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมโอเคโอเค
<chuckles>
วินาทีแรกถ้าสมมติเจอคุณพ่อจะเป็น
อ้าว
เจอคนที่ชื่อลูกทุ่งสิงห์งามเนี่ย
ก็น่าจะดีใจ
ไม่ดีใจเลยเหรอ
ใช่ เพราะเราก็ตามหามานาน
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า